สวัสดีเด้อพี่น้องปองไปสุขูสุคนผู้ติดตาม ลาวประตูชัยพี่น้อง วันนี้ลาวประตูชัยได้เวลาสิออกอากาศแล้วเด้อได้เวลาไปละ ลาวสามัคคีออกไปแล้วพี่น้องเห็นแล้วล่ะพี่น้องนะบัดนี้ลาวประตูชัยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลาวประตูชัยนี่ได้สามหลุดอยู่พี่น้องก็ถือว่าเก่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปตามกันไปเดี๋ยวสิเริ่มเก่งแล้วลาวประตูชัย เริ่มสิคำนวณเขาลักเขามองแล้ว เขามองเด็ดเขามองเก่งแล้วแต่ว่าลาวสามัคคีนี่เก่งคักแล้วพี่น้อง มีแตกมีเขาหลุดหลายๆเป็นตาหนาติดตามเด้อพี่น้องเด้อเทิงสองลาวนั่นล่ะ เป็นจังไดรัฐบาล ของปูก็ได้ตั้งแต่เลข จับกลุ่มจับหลักเด้อพี่น้องแล้วเลขเคียงเลขตั้งหลักได้อยู่ รัฐบาลเขา06อยู่ เลข6โตเขา06อยู่พี่น้อง แต่ว่าจับบ่เข้าจับบ่แตกจับบ่ถือจับบ่ติดบ่เป็นหยัง จับเอาไหมพี่น้อง รัฐบาล แต่ว่าเลข วินเลขตั้งหลักได้อยู่ เขาได้อยู่เกินดีอยู่เลขวินเขา เลขวินได้ มาก็มาหยอกกันนะมาก็ได้มาวัดนี่ละอยู่นี่ละ3-4ตัว เอาพี่น้องบ้านนี้ไปเบิ้ง ลาวประตูชัยกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเอาของเก่งออกอากาศอีกแล้ว มาเด้อพี่น้องบัดนี้มาเบิ่ง ลาวประตูชัยต่อ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ลาวประตูชัย เริ่มไปในทางที่ดีแล้วพี่น้อง ได้สามหลุดแล้วพี่น้องเด้อ เด็กเขาหลุดดีแล้ว เริ่มเดินในทางที่ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปเขามากะ มา เขามาเบิ่งกันกะ ดีใจนำผู้ติดตามเนาะพี่น้องได้สามหลุดอยู่ เขาไปเท่าใดติดปุ๊บแล้วก็เจ้าหลุดยุดหลุดก็ได้พี่น้องบ่เอาหมดก็ได้บ่เขาหมดก็ได้เขาสองสามหลุดก็หยุดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยมื้อเช้านี้วันที่2 พฤษภาคม 2568ลาวประตูชัย คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่อง8เข่า8พี่น้อง ได้83ลาวสันติภาพ หลุดไป ประชาชนลาว เด่น หาล่องเก่าเขาทั้งหาทั้งเก่าแล้วพี่น้อง ได้3 เก่ากับหาหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาลาวเอกตาหลุด น้องไม่ ของ ญี่ปุ่นกระลุดพี่น้องนี่เคอีกระลุดเด้อพี่น้องเด้อเอาไม้มือนี่ มาติดตามกันพี่น้องเป็นตัวใดก็ได้เนาะ ของวันที่3ของวันที่3มื้ออื่นเช้าแล้วพี่น้อง มื้ออื่นเช้าก็ลุ้นกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีทั้งลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ตำลาวก็สิออก 2 ทุ่มครึ่ง ลาวสามัคคีก็ 2 ทุ่มครึ่งคือกันล่ะ ไปนำกันล่ะพี่น้อง เบิ่ง เข้ามาเบิ่งเอา ใครอยากได้อันใดก็มาเบิ่งเอา ลาวประตูชัยวันที่ 3 พฤษภา 2568 จับคู่ 34 38 38 95 95 วิ่ง วิ่ง 95 วิ่ง 95 กลม 95 รอง 38 รอง 34 คู่วิ่ง เด่น 9 รอง 5 ลาวสันติ สันติ สันติภาพ จับคู่ 62 62 56 56 32 32 วิ่ง วิ่ง 56 56 วิ่ง 56 กลม 56 รอง 62 รอง 32 คู่วิ่งเด่น 6 เด่น 5 ไหม เด่น 5 รอง 6 ประชาชนลาว ชาชน ชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ จับคู่ 67 67 96 96 45 วิ่ง 96 วิ่ง 96 กลม 96 รอง 67 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 9 ลาวเอ็กตา ลาว เอ็ก เอ็ก ตา จับคู่ ลาวเอ็กตาจับคู่ 67 70 59 59 วิ่ง 70 70 วิ่ง 70 กลม 70 ล่อง 67 ล่อง 59 คู่วิ่งเด่น 7 ล่อง 0 น้องใหม่ญี่ปุ่นพี่น้อง นิเคอิ เขามาใหม่เลยพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันเก่งอยู่ หัวแต่เขามาหัด คันแม่นกะมวยก็เขามาหัดมวย หัวแต่เขามาเตะกระสอบพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปก็เก่ง นิเคอิ เอายามมื้อเช้าคือกันนี่แหละออก เอายามมื้อคืน คือจังโจรสตาร์นี่บ่เข้าท่าแล้ว มันไปคนละทาง เลยบ่ได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ นิเคอิจับคู่ 23 แล้วจนชะตามัน 6 ทุ่มครึ่ง มันบ่เป็นเวลาเดียวกัน คนบ่เบิ่ง เอาออกไป 38 เบิ่งนิเคอิแทน 9 โมงเช้า ออกอากาศนะ วิ่ง จบลาวเอ็กตาก็แม่นเลย ต่อเลย ได้นำกันไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ในทีมงานเดียวกัน วิ่ง 38 เข้าทีมงานเดียวกันได้เลย เดี๋ยวก็มาเก่งแล้วพี่น้อง เขามาใหม่ซื่อๆ ดอก บ่ทันเก่ง บ่ทันฮู้จักที่มาที่ไปปานใด แต่ว่าเก่งมื้ออื่นเช้านี่ละ วิ่ง 38 กลม 38 รอง 23 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 3 กลุ่ม แอดไลน์กลุ่มมาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากอยู่ในกลุ่มก็เข้ามา ยินดีต้อนรับทุกคนทุกคน เข้ามาเลย กลุ่ม 66 โทรมาก็ได้เบอร์นี่ เป็นเบอร์ของปู่เอง โทรศัพท์มาซื่อๆ ก็ได้ 092 430 3545 3545 5 เบอร์โทรปู่เอง โทรมาตรงๆ เลยก็ได้ มาบอกมาปากเบิ่ง เป็นจั่งใดก็โทรมา แต่ว่าอย่าโทรดูได้เลยแล้ววะเนาะ โทรมาถามนิดๆ หน่อยๆ ได้อยู่ เข้ามาไลน์ก็ได้ เข้ามากลุ่มก็ได้ เบอร์นี้ เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ตี 5 ครึ่ง ตื่นขึ้นมาทันพอดีเลยพี่น้อง ได้รวยกันเลย ลาวประตูชัยวันที่ 3 พฤษภา 2568 จับคู่ 34 38 95 วิ่ง 95 กลม 95 ร่อง 34 ร่อง 38 คู่วิ่งเด่นเก้าร่อง 5 ลาวสันติภาพ 62 56 32 วิ่ง 56 กลม 56 ร่อง 62 ร่อง 32 คู่วิ่งเด่น 5 ร่อง 6 ประชาชนลาว 67 96 45 วิ่ง 96 กลม 96 ร่อง 67 ร่อง 45 ลาวเอกตา 67 70 95 วิ่ง 70 กลม 70 ร่อง 67 เอ้ย ร่อง 67 ร่อง 95 คู่วิ่งเด่น 7 ร่อง 0 นิเคอิ 23 38 วิ่ง 38 กลม 38 ร่อง 23 คู่วิ่งเด่น 8 ร่อง 3 เอาพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคหมานโชคหมาน เฮงๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เงินให้นองทองให้ไหล อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนผู้ติดตาม พ้อกันอีกมื้ออื่นวันที่ 4 มื้อพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งก็วันที่ 4 พุ้นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี